สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ ที่หลวงพ่อกวยท่านมีการปลุกเสก นอกวัดครับ ที่พี่ๆเพื่อนๆเห็นนะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามีการผ่านตาบ้างหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีใครรู้จักบ้างไหมนะครับ ที่เห็นก็คือพระลีลายอดอัฏฐารสครับ สมัยก่อนถือว่าเป็นพระกุครับ แล้วก็เป็นสุดยอดของพุทธคุณแห่งเรียกว่าความคงกระพัน คนสมัยก่อนนะครับ หรือคนโบราณเนี่ยต้องบอกเลยว่าชอบนิยมแขวนมากๆเลย อย่างที่ผมเคยบอกพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ว่าสมัยก่อนเนี่ย ความเจริญเนี่ยอาจจะยังไม่มากนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะมีเขาเรียกว่า นักเลงหัวไม้นะครับ แล้วก็การทะเลาะวิวาทกันก็ต้องมีเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนสมัยก่อนเขาจึงนิยมในเรื่องของ เขาเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ หรืออยู่ยงคงกระพัน น้อยครับที่จะมองในเรื่องของ โชคลาภหรือว่าความร่ำรวยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือเป็นพระเครื่องอีกหนึ่งพระเครื่องนะครับ ที่มีความต้องการของ ผู้ชายนะครับ ที่เสาะแสวงหาที่จะมาไว้บูชา แต่ต้องบอกนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าพระลีลายอดอัฏฐารสสมัยก่อนเนี่ยเป็นพระกุ จึง เขาเรียกว่า มีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะได้มาบูชา ขึ้นคอไว้นะครับ จะต้องเขาเรียกว่า ต้องมีบุญบารมีจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่มีจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2515 นะครับ ทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนี่แหละ หรือวัดใหญ่ก็ได้เลิก ยามหามงคลนะครับ ในการที่จะปลุกเสกของขลัง ผู้ที่จัดสร้างนะครับ จึงได้มีการแกะพิมพ์พระอัฏฐารสขึ้นมาใหม่ ที่มีลักษณะพิมพ์ที่เหมือนกับ พระยอดอัฏฐารสพระกุนั่นแหละครับ ซึ่งได้รับความนิยมนะครับ จาก ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ที่มี ความสนใจในเรื่องของ พระยอดอัฏฐารสนี่แหละครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ จึงไม่ค่อยเห็นพระรุ่นนี้สักเท่าไหร่นะครับ ผมเองก็มาทำคลิปก็เพิ่งจะรู้จักนะครับ แล้วก็เลยนำมาพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆดีกว่า เผื่อว่ามีโอกาสได้ผ่านตาเรานะครับ หรือว่าได้ไปพบไปเจอก็จะได้รู้ว่า พระยอดอัฏฐารสเนี่ยนะครับ มีพระเกจิจำนวนมากเลยนะครับ ระดับแนวหน้าเลยมาร่วมปลุกเสก และหนึ่งในนั้นก็มีหลวงพ่อกวยด้วยนะครับ ในมหามงคลฤกษ์นะครับ ในปี 2515 เนี่ยแหละ มีพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงเวทมากมายครับ มาร่วม พิธีปลุกเสก จัดได้ว่าเป็นพิธีมหามงคลที่ ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็เขาจนเขาขนานนามว่าเป็นพิธีมหาจักรพรรดิ พระลีลายอดอัฏฐารสนี้นะครับ พิธีปลุกเสกเนี่ยพิธีเดียวกับ พิธีจักรพรรดิมหาพุทธาภิเษก วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ พิษณุโลกปีพ.ศ. 2515 แล้วก็มีเกจิอาจารย์ระดับแถวหน้านะครับ มาร่วมปลุกเสก พร้อมกันตามที่เขาลงบันทึกเอาไว้นะครับ ก็ประมาณ 109 รูป ก็จะมีอย่างหลวงปู่ทิม หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อกวย หลวงพ่อพรหมนะครับ พูดถึงพุทธคุณนี่ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของอยู่ยงคงกระพันนะครับ แต่ถ้าเป็นปีพ.ศ. 2515 ที่มีการปลุกเสกแล้วก็เกจิอาจารย์หลายรูปมากครับที่มาร่วมปลุกเสก จึงใช้เป็นพุทธคุณเขาเรียกว่าครอบจักรวาลเลยครับ อยากได้สิ่งไหนคนที่บูชา อธิษฐานครับ นึกถึงครูบาอาจารย์ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา แล้วก็มาร่วมปลุกเสกนะครับ แล้วก็อธิษฐานขอในสิ่งที่เราอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยครับ จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยสวัสดิภาพนะครับ ไม่เกิดอันตราย เราอาจจะไปทำอันตรายหมายถึงขับไปชนเขาหรือเขาจะมาชนเราก็ขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ อย่าได้เกิดเหตุการณ์อะไร จะขอในเรื่องของหน้าที่การงาน ก็สามารถที่จะตั้งจิตอธิษฐานบอก จะขอเรื่องค้าขายก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกครับนะครับ โชคลาภมีหมด เพราะเกจิอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีชื่อเสียง อย่างหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็พระปิดตาปลดหนี้นะครับ ใครที่ได้บูชา ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาโชคลาภเงินทองนะครับ หลวงพ่อกวยท่าน ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหารู้ดีครับว่า ถ้าพูดถึงหลวงพ่อกวยแล้วเนี่ย ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ เราเป็น ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเนี่ย ท่านช่วยหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจครับ แต่ผมว่าราคาค่อนข้างที่จะมีราคาหลักพันขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเผื่อหลายๆคนได้มีโอกาสเจอหรือว่ามีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะนำมา ใส่กรอบบูชาได้เลยครับ แขวนองค์เดียวรับรองว่า พุทธคุณนี่ทุกอย่างครับผม ทุกคนครับ พระเครื่องในพิธีจักรพรรดิมหาพุทธาภิเษกนี้นะครับ ของวัดพระศรีมหาธาตุเนี่ยที่พิษณุโลก ซึ่งพิธีดังกล่าวนะครับ ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากๆระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ และก็เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นพิธีเดียวกับพระกริ่ง นเรศวรวังจันทร์นะครับ อันโด่งดัง เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ พระกิ่งนเรศวรนะครับ เพราะผมอยากรู้เหมือนกันว่าโด่งดังแล้วก็พิธีต่างๆ และประสบการณ์ที่คนนำไปบูชาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเผื่อ เรามีโอกาสที่แบบว่าเขาเรียกว่าพระมีเจ้าของเผื่อพี่ๆหลายคนเพื่อนๆหรือผมเองเนี่ยได้มีโอกาสนะครับได้มาบูชาก็จะได้ทราบที่ไปที่มาแล้วก็พุทธคุณของพระเครื่องนะครับ ซึ่งพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคของ ปีพ.ศ. 2515 เนี่ยนะครับจากทั่วประเทศเลยที่เขามีการลงบันทึกเอาไว้นะครับมาร่วมพิธี กันอย่างมากมายครับประมาณอยู่ที่109รูปนะครับมีชนวนพระกิ่งพระนเรศวรวังจันทร์ผสม รวมอยู่ด้วยครับ ราคาเนี่ย เขาบอกว่า มันน่าจะแพงนะครับหลักพันก็อย่างที่ผมเคยบอกครับถ้าเรามีปัจจัย มันก็มองดูไม่สูงนักกับปีพ.ศ. ที่จัดสร้างนะครับระดับเกจิอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสก สำหรับพระลีลายอดอัฏฐารสนี่นะครับจะถอดพิมพ์มาจากพระลีลายอดอัฏฐารส เนื้อชินเขียวครับข้างเม็ดกุวัดใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นพิมพ์นิยมแล้วก็แห่งจักรพรรดิ เนื้อชินเขียวเลยครับพิธีปลุกเสก เป็นพิธีใหญ่ครับหนึ่งในความทรงจำของ ผู้ที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับก็ ซึ่งมีความศรัทธาพระเครื่อง พิธีจักรพรรดิมหาพุทธาภิเษกนี้นะครับจัดที่ พระวิหาร หลวงพ่อพระพุทธชินราชครับอย่างที่ผมเคยคุยกับพี่ๆเพื่อนไปนะครับ วันที่ 20 มกราคมครับ 2515 พระอาจารย์ผ่องครับแล้วก็พระอาจารย์เทพ เป็นเจ้าพิธีประกอบพิธีตามตำราโบราณเลยนะครับโดยมีสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยทรงจุดเทียนชัยครับแล้วก็มีเกจิอาจารย์ จำนวนมากครับหลายรูปเลยมาร่วมปลุกเสก นะครับอย่างหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อแพรนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ทันหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐด้วยนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หลวงพ่อพรมวัดช่องแคนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ต้องบอกพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับว่าพิธี จักรพรรดิมหาพุทธาภิเษกนี้นะครับครั้งแรกเนี่ยได้มีการกระทำพิธีในสมัยของรัชกาลที่1นะครับแล้วก็ได้มีการ กระทำพิธีนี้อีกเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2515 ในสมัยของรัชกาลที่ 9 ครับ หลังจากนั้นเนี่ยไม่มีปรากฏนะครับว่า มีการจัด ทำพิธีแบบนี้อีกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆทุกคนลองดูนะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตภาพทุกๆภาพเลยนะครับ จาก เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับที่มีการลงเพื่อที่จะให้เช่าหาบูชากันครับ หรือนำมาที่จะโชว์ให้ หลายๆคนได้ศึกษากันครับ ก็ขออนุญาตนำภาพมาลงให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ดูได้เห็นได้ศึกษากันนะครับ เผื่อว่าหลายๆคนได้มีโอกาสไปเดินตามสนามพระ หรือได้มีโอกาสพบเห็นเนี่ยจะได้ทราบว่า พระลีลาอัฏฐารสนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น พระเครื่องที่ เป็นพิธีใหญ่จริงๆครับ แล้วก็ได้หลายคนมีความต้องการนะครับ ถ้าสมัยก่อนก็จะเน้นในเรื่องของ อยู่ยงคงกระพันครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยด้วยเกจิอาจารย์หลายๆท่านที่มาร่วมปลุกเสกจำนวน 109 รูปนะครับ และแต่ละท่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระเกจิระดับแนวหน้านะครับ ผมแถวหน้าเลยก็ว่าได้นะครับ สิ่งไหนถ้าพูดผิดไปอะไรไปก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ ก็พูดคุยกันแบบบ้านๆนะครับ บางทีอาจจะไม่ได้ใช้คำที่มันสวยแบบ มากเกินไปอะครับผมนะฮะต้องขอประทานโทษตรงนี้ด้วย อาจจะฟังแล้วไม่ลื่นหูอะไรพวกนี้ผมขออภัยด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับตามรูปเลยนะครับ แล้วก็ความสวยงาม นะครับ ความสวยงาม ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นะครับ ไม่ว่าจะไปใส่กรอบพลาสติกเลี่ยมกันน้ำนะครับ กรอบทอง กรอบเงินสวยครับ พุทธคุณนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ถ้าได้ไปบูชาเนี่ย อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับว่า วัตถุมงคลทุกอย่างครับ บางที อาจจะมีการเรียกว่าล้อพิมพ์มาจาก ต้นฉบับนะครับ ซึ่ง ต้นแบบเลยเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของอยู่ยงคงกระพันอยู่แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แต่ด้วยเกจิอาจารย์นะครับ ท่าน เล็งเห็นครับว่าการเวลามันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่นำไปใช้นำไปบูชาเนี่ยท่านก็อยากให้ เห็นพุทธคุณนะครับ หรือมีประสบการณ์นำไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะช่วยคุ้มครองผู้ที่เป็น เจ้าของพระ นะครับ ช่วยดูแลให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้เดินทางไม่อันตรายนะครับ หรือเรื่องของการค้าการขายนะครับ เรื่องของเมตตามหานิยมหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีความเลื่อมใสศรัทธาในพระเกจิอาจารย์ที่เราแต่ละคนนับถือแล้วกันนะครับ ก็ทุกอย่างครับจะเห็นผล จะเกิด ประสบการณ์กับตัวเองนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่มีพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ หรือว่ามาบอกว่าควรจะหา พระเครื่องรุ่นไหนมาบูชาติดตัวนะครับหรือพระเกจิอาจารย์ท่านไหนท่านเก่งแบบไหน เราขอแล้วได้นะครับหรือสิ่งใดๆที่มัน เดือดร้อน ไม่สบายใจไม่อะไรนะครับเราไม่มีทางออกเราก็สามารถที่จะ บูชานะครับบอกท่าน ท่านก็จะมาช่วย ทุกอย่างมันเป็นความเชื่อนะครับทุกคนต้อง มีประสบการณ์หรือสัมผัสด้วยตัวเอง อย่างที่ผมทำคลิปมาตลอดเนี่ย ผมอยากจะเล่าประสบการณ์แต่บางทีมันก็บางทีคนทำคลิปแล้วมานั่งเล่าประสบการณ์ตัวเองเนี่ย บางครั้งมันเหมือนกับโม้มันเหมือนกับการโกหกนะครับบางทีคอมเมนต์ต่างๆมีพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านเลยนะครับเข้ามาแชร์ประสบการณ์ที่ต้องขอบคุณจริงๆนะครับเพราะ เป็นประสบการณ์จริงจากหลายๆคนที่บูชาวัตถุมงคล เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยท่านนะครับหรือ หลวงปู่โต๊ะก็ตามนะครับหลวงพ่อพรหมก็ตามถือว่าที่มาร่วมปลูกเสกถือว่าเป็น วัตถุมงคลที่เขาเรียกว่าครบทุกด้าน เพราะสมัยก่อนนะครับ 2515 เนี่ย ต้องบอกเลยว่า ความเจริญเนี่ย มันยังไม่ได้ถึงกับว่า เหมือนปัจจุบันนะครับโทรศัพท์มือถือเน็ตอะไรพวกนี้มันยังไม่ได้ ก้าวหน้าขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยครูบาอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกเนี่ยเวลาท่านมาร่วมแล้ว เป็นพิธีใหญ่นะครับท่านก็จะเต็มที่กับการปลุกเสก หลายๆท่านนะครับเวลาที่ปลุกเสกเนี่ย ก็จะสัมผัสได้ จากเกจิอาจารย์หลายๆท่านครับว่า หลวงพ่อท่านนี้ท่าน เด่นด้านไหนนะครับหลวงพ่อองค์นี้เด่นทางด้านไหน ขนาดอย่างที่หลวงปู่โต๊ะ ยังเอ่ยปากชมหลวงพ่อกวยครับว่า พระเกจิอาจารย์ท่านนี้ อยู่วัดไหนทำไมถึงได้ เก่งหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้ครับแม้แต่หลวงพ่อกวยท่านเนี่ยท่านก็ยังสัมผัสได้ถึง พระได้หลายรูปที่มาร่วมปลุกเสกด้วยครับไม่งั้น ท่านจะไม่สามารถบอกได้เลยครับว่า หลวงพ่อองค์นี้นะครับเรื่องของอยู่ยงคงกระพันหลวงพ่อท่านนี้แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับเพราะครูบาอาจารย์ที่มีจิตที่กล้าแกร่งแล้วก็เข้มแข็งเนี่ย จะสามารถสัมผัส สิ่งพวกนี้ได้ แต่เราเองเนี่ยคงจะสัมผัสไม่ได้แต่ว่าเราสามารถที่จะนำวัตถุมงคลของท่านเนี่ยมาบูชาติดตัวได้นะครับเพื่อป้องกันอันตรายต่างๆอย่างที่ผมบอกไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นพระเครื่อง อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นของหลวงพ่อกวยท่านครับแล้วก็ท่านปลุกเสกเมื่อพ.ศ.
2515 ซึ่งผมก็ ยังไม่ได้เกิดเลยผมเกิด 2517 นะครับซึ่งตอนนั้นอาจจะมีพี่ๆบางท่านเกิดแล้วก็ได้นะครับอาจจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของพิธีปลุกเสกครั้งนี้แต่สำหรับผมเนี่ยก็ มาศึกษา นะครับมาอ่านข้อมูลที่พี่ๆหลายคนมีการลงบันทึกเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยการบูชาเช่าหาก็ต้องดูนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องขออนุญาต พี่ๆเจ้าของภาพเลยผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ภาพของแต่ละท่านเนี่ยผมมาไม่ได้มีเจตนาเรื่องของการซื้อขายนะครับเป็นเพียงแค่ให้หลายๆคนที่ดูคลิปแล้วทราบที่ไปที่มาลักษณะขององค์พระนะครับแล้วก็การปลุกเสกเท่านั้นเอง นะครับลองดูภาพแต่ละภาพนะครับแล้วก็ต้องดูนิดนึงเรื่องของภาพผมก็ต้องขออนุญาตเน้นกับพี่ๆเพื่อนๆนิดนึงนะครับเพราะว่า ภาพเนี่ยเราก็เอามาจากทางเน็ตทาง Facebook ทางต่างๆของ Google อะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีพี่บางท่านก็จะอาจบอกว่าบางทีภาพพระอาจจะไม่แท้ไม่อะไรอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่า ความแท้เป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าผมก็ไม่มีของจริงที่จะดูตรงนี้แต่ว่า 80-90% เนี่ย นะครับก็มาจาก เขาเรียกว่ามาจากความน่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความใกล้เคียงกันก็ถือว่า เป็นแนวทางให้ได้หลายคนได้ดูครับว่าก็ถ้าไปพบไปเจอนี่ก็เป็นหลักๆเลยก็หลวงพ่อกวยท่านร่วมปลุกเสกด้วยแล้วก็เป็นพิธีใหญ่ด้วยนะครับ ทุกคนครับเหรียญพระลีลายอด อัฏฐารสนี่นะครับก็จะมีส่วนผสมฉนวนกิ่งพระนเรศวรวังจันทร์นะครับพระกิ่งเนี่ยและ ตามประวัตินะครับก็คือมีการดำเนินการจัดสร้าง ให้ทำตามแบบโบราณนะครับพิธีทุกประการเลยและอยู่ในการควบคุมของคณะกรรมการพุทธสมาคมจังหวัดพิษณุโลกนะครับวันที่ 15 เมษายนเนี่ยคณะกรรมการก็ได้นำแผ่นเงินแผ่นทองครับผมเข้านมัสการขอบารมีพระคุณเจ้าผู้ทรงวิทยาคุณนะครับทั่วประเทศเลยรวม109ท่านลงอักขระ คาถายันต์ครับแล้วก็อธิษฐานจิตปลุกเสกแผ่นเงินแผ่นทอง จนครบ7เสาร์7อังคาร 20 กรกฎาคม 2514 คณะกรรมการก็ได้นำแผ่นเงิน แผ่นทองนะครับ ที่คณาจารย์109รูปเนี่ยลงและปลุกเสกแล้วเนี่ย เพื่อที่จะนำมาเป็น เขาเรียกว่าผสมผสานกันในการจัดสร้างครั้งนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนลองคิดดูสิครับว่าขนาด อาจารย์ทุกท่านนะครับ109รูปเนี่ยแล้วก็มีการลงอักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะจัดสร้าง พระกิ่ง นเรศวรวังจันทร์อันโด่งดังครับ หลังจากนั้น ก็ได้นำชนวนของพระกิ่งนะครับ มา ทำเหรียญพระลีลายอดอัฏฐารส พิธีจักรพรรดิปี 15 นี่แหละครับแล้วก็ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ทั้งอักขระเลขยันต์ทั้ง คาถาอันทรงคุณค่าต่างๆก็อยู่ใน เหรียญพระลีลายอด อัฏฐารสนี่แหละครับเพราะฉะนั้นก็ ลองดูนะครับเผื่อว่ามีโอกาสได้พบ เจอนะครับ ก็สามารถที่จะบูชาเลยพุทธคุณอย่างที่บอกครับว่าครอบจักรวาลจริงๆครับสามารถนำคือเขาเรียกว่าอะไรนะบูชาเดี่ยวได้เลยครับบูชาเดี่ยวติดตัวได้เลยไปไหนมาไหนก็อาราธนาครูบาอาจารย์ทุกองค์ท่านครับระลึกถึง ทุกองค์นะครับเลื่อมใสศรัทธาเขาบอกว่าการบูชา พระเครื่องที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราจะต้องเลื่อมใสครูบาอาจารย์ก่อนนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ท่านก็จะประสิทธิ์ประสาทวิชาต่างๆในเหรียญเนี่ย นะครับ เพื่อที่จะปกป้องดูแลผู้ที่เป็น เจ้าของพระนะครับยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็ขอให้บารมีของหลวงพ่อกวยดูแลพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็พระมีเจ้าของจริงๆครับเผื่อว่าถ้าใครมีอยู่ก็ แชร์ประสบการณ์ให้ฟังบ้างนะครับขอบคุณทุกคนที่เมตตาเข้ามาพูดคุย กันนะครับสวัสดีครับ